อมกายวจีพลามีนำโมซอย พวงฝูงคาใหญ่หน่อยใจคือคอยสักการะ ธรรมจตุโลกาบารมีคุ้มเรือง
และรูปที่ห้านะครับ
สัพพัญญุตยาโน ธัมโม โลกุตโรวโร สัง โฆ มา ค
ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ครับปัจจุบันท่านเป็น นายกสมาคมศิษย์เก่า มาเรียนเชิญครับ โอกาสนี้ขอถวายการต้อนรับพระอาจารย์แจ้ จากวัดประชาสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและให้ความเมตตาขึ้น ประจำธรรมะที่สี่กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธี จุดเทียนมงคลสามสิบเก้าเล่มบริเวณ รอบองค์ สมเด็จองค์ปฐมหลวงปู่จันนะครับจำนวนสามสิบเก้าเล่มเป็นเทียนมงคลนะครับ
พระอาจารย์พระอาจารย์แจ้ครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพลพันธ์เลิศจันทรางกูล ผู้ช่วยในองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัญญานะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลประทาย เรียนเชิญคุณปฏิเวชปานประสิทธิ์ สมนึกเรียนนอก
ไม่ยังหรอกท้ายแล้ว ท้ายไปแล้ว
เรียนเชิญคุณณัฐวัฒน์วิจิตร
เจ้าหลักฐานมัดตัวเลยอัดวิดีโอไว้
เรียนเชิญท่านนายอำเภออำนวยปองนานอดีตนายอำเภอพิมายครับ เรียนเชิญท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอประทายคุณฉัตรพัฒน์สินบรรเลงสนอกกราบเรียนเชิญครับ
ใช้ของ
เรียนเชิญร้านสุเนศคาแคร์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งสว่างหมู่ที่สี่ ผู้ใหญ่บ้านบ้านบุไทยหมู่ที่ห้า ผู้ใหญ่บ้านบ้านฝาผนังหมู่ที่หกเรียนเชิญครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเยตะแบงใหม่สามัคคีหมู่ที่แปด เรียนเชิญท่านสมาชิกอบตบ้านบางม่วงหมู่ที่หนึ่ง สมาชิกอบตบ้านเยตะแบงหมู่ที่สองครับ สมาชิกอบตบ้านขี้เหล็กหมู่ที่สาม สมาชิกอบตบ้านทุ่งสว่างหมู่ที่สี่ สมาชิกอบตบ้านบุไทยหมู่ที่ห้า สมาชิกอบตบ้านฝาผนังหมู่ที่หก รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสว่าง ท่านรองวิรัตมีสวัสดิ์นอกรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสว่าง ท่านผู้อำนวยการนพดลโสดาปัญชา ที่ปรึกษาเขตโรงเรียนบ้านโคกลาดขี้เหล็ก ท่านดรไพฑูรย์การเพียร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ท่านผู้อำนวยการ
ว่างเลยครับ พอว่างเลย
ปู่ฤาษีเกศแก้วจุฬามณีจากหนอง
หลวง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 ปู่ฤาษีเกศแก้วนะครับเด้อ
จุฬามณี
จุฬามณีครับ
มาจากหนองบัวลำพู
อ๋อหลวงปู่ฤาษีเกศแก้ว
มาร่วมงานพุทธาภิเษกณวัดโคกลาด
ครับผม พระพระอาจารย์แจ้นะครับ
เข้าไปนั่งนั่งเข้าไปข้างในเลย
พระอาจารย์แจ้นะครับพระอาจารย์แจ้นะครับเด้อวัด
เรียนเชิญคุณ สติชาผลบูรณ์ครับตัวแทนจากสำนักงานเกษตรอำเภอประทาย
วัดหนองนะครับ
ได้จุดเทียนมงคลนะครับเรียนเชิญครับ
พระครูพระครูโสพลนะครับเนาะโสพลนะครับ พระอาจารย์มหากุศลกุศโลนะครับเนาะวัดธรรมวงศาราชบรรณวนาคนะครับแล้วเขารวมพิธีนะครับ นางปกนะครับเนาะบ้านวัด บ้านโคกล่ามนะครับอำเภอประทายนะครับเนาะ คนหลายนะครับมานี้ อาจารย์มาแทนน้องพี่น้ำน้องพี่น้ำฝนนะครับเด้อ พระอาจารย์มหากุศลกุศโลนะครับเนาะเนี่ย วัดธรรมวงศาบ้านพนมวนาคนะครับเด้อเนี่ยครับ
ติเกยังมุนิวรวัจนังสาโตเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนากาโร ยัม ปะทันตา ธัมมัส สวนากาโร
พระสวดนะครับเนาะพระ พระสวดในเวทีนะครับ
ยัมปะทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะ
มาเขารวมมาเขารวมพิธีนะครับ
โม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต
พิธีพิธีเริ่มแล้วครับเด้อพิธีเริ่มแล้วครับ
อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัส โต ระสะ โร สังฆ กา รัง เตโต เม ระขันตุปายโต เน สั
อาจารย์อาจารย์มาแท่นน้องพี่น้ำฝนนะครับนะครับ
ง โข โข โล ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิ สาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทว
พระอาจารย์พระอาจารย์แจ้นะครับ
มนุ สสานังพุทโธ ภะคะวะโสติเต โห ตุสัพพทา พุทโธ วิยพุทธโร
พระอาจารย์แจ้นะครับเนาะพระอาจารย์แจ้วัดน้อมนะครับ
ปัมติมหา เต
มาร่วม
จังมหานุภาวัง
มาร่วมพิธีไหมครับ
ราสาสา เน สังสยังโส โห โนภะคะวะเน หา
หลวงปู่หลวงปู่เจดแจ้วไหมครับ
สัมปันโนเน สังยังโส โห โน ภะคะวะ ทานะปารมีสัมปันโน เน สังสยังปาร
หลวงพ่อเชนนะครับหลวงพ่อเชนน้องเดินไหมครับ
มี สัมปันโน เน สังยังโส โน ภะคะวะ ทานะปรมาโน
พระพระอาจารย์มาสดกดโซโล่ไหมครับ
ภะ คะวะ ศีลปารมีสัมปันโน เน สังยังโส โน ภะคะวะ ปันโนเน สังยังโส โน ภะคะวะ ศีลปรมปารมีสัมปันโน เน ตปารมีสัมปันโน เน สังโฆ โน ภะคะวะ ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน เน สังยังโส โน ปรมัตตปารมีสัมปันโน เน สังยังโส โน ภะคะวะ วิริยปารมีสัมปันโน เน สังยัง โส โค โน ภะคะวา วิริยะอุปปารมีสัมปันโน
พิธีพิธีพุทธาภิเษกนะครับเด้อวัดบางหกรามนะครับ
เน สั งสยังโส โค โนภะคะวา
จัดได้อลังการมากเลยครับจัดได้อลังการมากเลยครับ
วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โนภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โนภะคะวา
วัดบางวัดบางหกรามนะครับจัดไอ้พุทธาภิเษกนะครับ
สั จจปร มัตถปา
คนหลายมากเลยครับวันนี้ครับ
ร มีสัมปันโน เนสังสยังโส สัมปันโน เนสังสยังโส
งานพุทธาภิเษกเลยครับวัดไอ้บ้านโคกรามนะครับเนาะ
โค
โคกรามอำเภอปะไทยนะครับเด้อจังหวัดนครราชสีมาไหมครับ
โน ภะคะวา เมตตา ปรมัตถปารมีสั
มีไอ้
มปันโน เน
พระครูโสพลนะครับเนาะแล้วก็มี
สั ง สยังโส โค
หลวงพี่หลวงพี่น้ำฝนนะครับเด้อแล้วก็
โน ภะคะวา
หลวงปู่หลวงปู่ฤาษีเกียรติแก้วไหมครับ
อุเบ กขา
แล้วก็พระอาจารย์มหากุศลกุศโลครับแล้วก็
ปา ร มีสัมปันโน
พระอาจารย์แจ้ครับ
เนสังสยังโส โค โนภะคะวา อุเบกขาอุป
จัดจัดงานยิ่งใหญ่มากๆเลยครับนะครับ
ปา รมีสัมปันโน
นี่นะครับเด้อนี่ครับ
เนสังสยังโส
นะครับเนาะ
โค โน
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งในงานนะครับเด้อว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ
ภะคะวา อุเบ กขา
นี่ครับที่มีสุ่มสุ่มเข้ามานี่ครับ
ป รมัตถปารมีสัมปันโน
นะครับเด้อนี่
เนสั
ตรงนี้เป็นเป็นสุ่มทางเข้านะครับนี่ครับ
ง ส ยังโส โค โนภะคะวา ทัสสะปา
ประมาณ
รมีสัมปันโน
ห้าโมงหกโมงแล้วครับนี่ครับเริ่มเริ่มพิธีแล้วนะครับเนาะเริ่มหลังเริ่มพิธีไหมครับ
เน สั งส
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับได้ว่าเป็นยังไงนะครับเนาะข้างในอะไรมีอย่างแน่ครับ
ยังโส โน
มีมากมาย
ภะ คะวา
ทัสสะอุป
เฮ็ดเฮ็ดดีมากเลยครับไม่เฮ็ดดีมากมากเลยครับ
ปา รมี สัมปันโน
ไอ้บงสุ่มนะครับเนาะ
เนสั
รอดเข้ามานี่นะครับเราจะเป็นสองฝั่งทางสองฝั่งนี่ก็จะเป็น
ง โ
ประดับผานะครับเนี่ยครับ
ภะคะวา
จัดได้จัดได้ดีมากเลยนะครับ
ปรมันตปารมีสัมปันโน เนสังสยัง
ฝั่งหนึ่งครับนี่
โค โนภะคะวา
จัดจัดได้อลังอลังการมากๆเลยครับนี่วัดบางลามหลวงพี่หน่อยนะครับเด้อเจ้าอาวาสนะครับเนาะ ด้วยความอนุเคราะห์นะครับเนาะเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้ทายไหมครับ เพิ่นให้ทายว่าบ่เป็นหยังดอกทายเลยเพิ่นว่าจังซี่นะครับเนาะนี่ครับ เอา
โค โน
นะครับเด้อ
ภะคะวา
YouTube นะครับเด้อน้องมนาค Channel นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะขอไปเบิ่งมาผู้ใดนั่งปกแน่นะครับนั่งอาจารย์แจ อาจารย์มหาโกศลนะครับเนาะ เรามีหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อเชนนะครับ หลวงหลวงปู่เกศแก้วก็มาเลยครับเด้อนี่ครับ
ภะคะวา ปัญจ
นี่จะเป็น
ริจา ปารมีสัมปันโน
อาจารย์
สัง
อาจารย์จุดจักเล่มครับ
โส
จุดจุดจักเล่มครับ
โนภะคะวา
จุดจักเล่ม
ปาริโก
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
ภะคะวา
เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่อลังการเลยครับเฮ็ดแบบอลังการนะครับแล้วเฮ็ดนะครับ
ปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โนภะคะวา พุทธ ปริจาคปาร
นี่พาไปเบิ่งในงานครับปัจจุบันนี้ผู้ใดแน่มานั่งปกนะครับเนาะ ผู้นั่งปกนะครับเนาะให้เบิ่งนะครับเด้อ
ยัง โค โน ภะคะวา มาริยาปริจา